สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องเครื่องบินตกนะครับ เอ่อ หลายท่านก็อาจจะมีความสนใจนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ ก็เลยจะมาคุยให้ฟัง คือ คือผมเนี่ยก็มี มีโอกาสได้ขับเครื่องบินหลายครั้งนะครับ ก็กับหลายๆคนนะ ก็พบว่าการขับเครื่องบินเนี่ย ส่วนมากเนี่ย เป็นคนสติไม่ค่อยดีครับ นะครับ อย่าง อย่างที่ผมเล่าบ่อยๆนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมประทับใจในความสติไม่ค่อยดีมากนะ ก็คือเพื่อนผมคนที่เป็นเจ้าของโรงงานล้อแม็ก บี บี เอส นะนะ ก็ไม่ใช่เจ้าของแล้วล่ะครับ ก็ ก็คือเขาก็ขาย ขายไปแล้วนะ แต่ก็ยังอยู่ในฐานะอะไรล่ะ แบบฐานะแบบเหมือน เหมือนพิเศษอะ เออ ประธาน ประธานกิตติมศักดิ์ อะ ฐานะกิตติมศักดิ์ประมาณนั้นน่ะนะครับ อ่ะ แต่ก็ ก็นั่นแหละครับ ก็เขาก็ อันนี้เขาก็มีเครื่องบิน มีเฮลิคอปเตอร์นะ ก็ที่เคยเล่าไปว่าเขาบินผ่านป่าจากออสเตรีย ออสเตรียนะครับ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับ ออสเตรียกลับมาที่เยอรมัน แล้วก็ป่าตรงเนี้ยมันก็เป็นป่าที่มันไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเลยอะนะ ไม่ค่อยมีอะไรนะ แล้วก็น้ำมันมันก็หมด คือจริงๆเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าน้ำมันมันจะหมดนะครับ ฮออันเนี้ยมันเป็นฮอ มันเป็นฮอรุ่น อ่า เรียกว่าอะไร เรียกว่า Black Hawk นะครับ Black Hawk ภาคพลเรือนแล้วกันนะ อืม มันก็มีระบบอะไรดีแหละครับ เขาก็ไอตัวฮอมันก็บอกแล้วล่ะ พอเรา เรา เราป้อนข้อมูลอะไรไปแล้วเนี่ย ฮอมันก็บอกแล้วล่ะว่ามันไม่มีทางบินไปถึงหรอกนะ แล้วก็มันก็ไม่มีน้ำมันให้เติมหรอกนะ ตรงแถวนั้นน่ะ นั่นแหละครับ มันก็ มันก็เรียกว่าตกหรือไม่ตก ก็ไม่ตกหรอกครับ มันก็ต้องลงฉุกเฉินนะครับ ต้องลงกลางป่านะ แล้วก็ต้องเรียกเอานาฬิกามากดเรียก เรียกกู้ภัยมาช่วยนะครับ <coughs> หรือบางคนเนี่ย เพื่อนบางคนเนี่ยก็เขาไม่สามารถจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็เลย ก็เลยชวนผมไป ไปช่วยขับอะนะ เพราะว่าเขา เขาสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาสื่อสารกับสนามบินไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ก็คือสติไม่ค่อยดีอะครับ แต่ว่ามีเครื่องบินน่ะ นะ อันนี้ก็เป็น เป็นสำหรับเครื่องบินส่วนตัว เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าตกก็ ก็แค่ตาย ส่วนผมถ้า ถ้าเขาทำเครื่องบินตกเนี่ยผมก็แค่ตาย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมสมัครใจไปกับเขาเองอะนะ คือ เออ สนุกดีนะครับ ไปกับคนบ้า ทำอะไรบ้าๆนะครับ แต่ในเครื่องบินโดยสารเนี่ยครับ มันก็มีการตกบ่อยนะ แล้วมันมีผู้โดยสารซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ ไม่รู้ว่านักบินเนี่ยมันบ้านะ ก็พลอยจะตายไปนะครับ ก็ซวย คือจริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันก็ตกยากนะครับ ถ้าไม่ไปทำอะไรบ้าๆ หรือว่าไม่ไปทำอะไรที่มันผิดพลาดจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตกนะ แต่ว่าพูดง่ายๆว่าที่มันตกๆกันเนี่ยก็เพราะว่านักบินเนี่ยแหละครับทำอะไรบ้าๆบอๆ เมื่อวานครับผมก็ได้ดู YouTube ก็ได้ดูคลิปเรื่องเครื่องบินตกนะครับที่รัสเซียนะ มันก็เกิดจากความ ความบ้าครับ ความสติไม่ดีของนักบินนะ คือเขาก็ขับเครื่องบินกันมาปกติเนี่ยครับ ขึ้นบินขึ้นแล้วก็คุยกัน
ยกเว้น
มันว่างเลยครับ พอบินขึ้นเสร็จมันจะว่างนะ คือมันก็มัน มันจะเครื่องบินเนี่ยมันจะยุ่งแค่ตอนบินขึ้นบินลงแค่นั้นแหละครับ นะ พอบินขึ้นไปเสร็จเนี่ยมันก็ว่าง พอว่างมันก็ฟุ้งซ่านครับ มันก็คุยกัน นักบินก็ ก็คุย คุยว่า เฮ้ย นาย นาย นายเชื่อเปล่าว่าเราอ่ะสามารถที่จะลงจอดได้โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องดู ไม่ต้องดูภูมิประเทศนะ เราดูแค่มาตรวัดเนี่ย เราก็ลงจอดได้ละ ไอ้นักบินผู้ช่วยก็แบบว่า เฮ้ย ไม่เชื่อหรอก นายโม้เราอ่ะ นาย นายขี้โม้อ่ะ
มีสอง
ก็นักบินก็บอกว่ากัปตันนะนะครับ กัปตันก็บอกว่า อ้าว นายไม่เชื่อเราเหรอ งั้นปิดหน้าต่างเลย ปิดม่านให้หมดเลย เดี๋ยวเรา เราลงให้ดู ครับ ไอ้ ไอ้ช่างเครื่องอะนะครับ เมื่อก่อนเครื่องบินเนี่ยเขาจะขับกันสามคนนะครับ ก็คือมีกัปตัน มีผู้ช่วย แล้วก็ผู้ช่วยนักบินนะครับ แล้วก็ช่างเครื่องนะครับ หรือ อ่า วิศวกรก็ได้นะ เราจะจริงๆน่าจะเรียกว่าช่างเครื่องได้แหละ แต่ว่าชื่อเขาจะเป็นอะไร Flight Engineering Flight Engineer อะไรประมาณนี้นะ
บางอิ้ว
ก็ ก็ปิดหน้าต่างครับ ปิด ปิดม่าน ปึ๊บ ก็ แล้วก็จะลงจอดครับ ก็ลงโดยโดยไม่ใช้สายตานะครับ คือจริงๆเครื่องบินเนี่ยมันก็การขับเครื่องบินเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเคยขับเครื่องบินหรือเคยเรียนการขับเครื่องบินมาเนี่ย จะทราบว่า จะทราบว่าเขา เขาสอนหรือปลูกฝังให้เราเชื่อมาตรวัดมากกว่าเชื่อตาตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเรียนขับเครื่องบินเนี่ย ในการบินระดับนะเขาเรียกว่าบินระดับหรืออะไรนะบินบินบินปกติเนี่ย เราไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ต้องดูหน้าต่างไม่ต้องดูอะไรก็ได้นะครับเขาจะมีการฝึกปิดปิดหน้าต่างหมดเลยนะครับดูแต่มาตรวัดนะ เรามาตรวัดนี่คือวัดอะไรไม่ใช่วัดไม่ใช่มาตรวัดรอบเหมือนรถยนต์อะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นมาตรวัดท่าทางการบินนะ ว่าเครื่องบินมันเชิดหัว หรือหัวทิ่มหรือเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็เรากำลังบินไปในแนวระดับหรือว่าบินกำลังบินลงหรือว่ากำลังบินขึ้นความเร็วเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ก็คือเราก็จะจะจะดูจากมาตรวัดว่าจริงเครื่องบินเราเนี่ยอยู่ในลักษณะไหน เพราะว่าการขับเครื่องบินเนี่ย เราอย่าไปเชื่อความรู้สึกของตัวเองแล้วก็อย่าไปเชื่อตาของตัวเองครับเชื่อมาตรวัดเพราะมาตรวัดน่ะมันไม่ค่อยผิดแต่ความรู้สึกกับ กับ ตาเราเนี่ยมันชอบผิดนะครับ ถ้าถ้าเคยขับเครื่องบินจะอาจน่าจะพอทราบ มันผิดมากขนาดที่ว่า มีเครื่องบินขับไล่วันเด็กอะครับก็ตกมาแล้วนะครับ คือ เขาพยายามจะตีลังกาอะไรของเขาอะนะก็ลองไปหาคลิปดูแล้วกันนะครับเครื่องบินตกวันเด็กอะเขาพยายามจะตีลังกาหรืออะไรของเขาเนี่ยแต่เขาหลงทิศครับ คือเขาไม่ดูไม่ดูมาตรวัด นะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเขาหลงทิศ คราวนี้แทนที่จะเชิดหัวขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันหลงทิศใช่ไหมครับมันก็คิดว่าตัวเองอยู่อีกท่าหนึ่งพอเชิดหัวขึ้นมันก็เลยปักดินโครมเขาให้นะอืม ก็เนี่ยแหละครับไอ้ ไอ้เรื่องเครื่องบินตกเนี่ยมันก็ ก็มักจะเกิดกับอะไรที่เล่นเวลาเล่นอะไรบ้าๆบอๆนะครับถ้าขับปกติมันก็ไม่ค่อยตกนะอ่ะกลับมาที่ อีตารัสเซียเนี่ยนะ <coughs> พอปิดหน้าต่างเสร็จเนี่ยเขาก็ดูมาตรวัดครับซึ่งจริงๆมันก็สามารถทำได้นะครับ ถ้า ถ้ามีระบบผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าระบบอะไรนะครับระบบเขาก็มีชื่อเฉพาะของเขาอ่ะ เป็นระบบนำนำทางการลงจอดนะนะการการ landing นะครับ ที่ดีแต่พอดีเนี่ยเหตุการณ์อันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อ เมื่อ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วอะนะก็เป็นสิบปีอะครับนะมันก็ระบบอะไรมันก็ยังไม่ค่อยดีแถมไอ้สนามบินนี้ก็เป็นสนามบินแบบ สนามบินบ้านนอกอะมันก็ไม่ค่อยมีระบบช่วยอะไร แต่ถามว่าทำได้ไหมจริงๆทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับ ถ้าถ้าใจนิ่งนะ มันก็ทำได้ คือระบบเนี่ยนะครับ มันจะ มันจะบอกว่าเราอ่ะจะต้องบินสูงแค่ไหน แล้วบินไปในทิศทางไหน แล้วเราบินอยู่ตรงไหน นะ แล้วเราก็ตาม มันจะ มันจะ มันจะมีมาตรวัดบอกอะ เราก็ดูมาตรวัดแล้วเราก็พยายามบิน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 ลงมาตามให้เลี้ยงมาตรวัดให้มันอยู่ ให้มันอยู่แบบใน ในท่าที่ปกติ อยู่ในระดับที่ปกติอะไรแบบนี้ ความสูงที่ปกตินะครับ ที่ ที่ ที่เหมาะสมอ่ะ มันสามารถทำได้ แต่ว่าคุณต้องใจนิ่งมากๆนะ เพราะว่าคุณมองไม่เห็นไง คุณไม่ได้มอง ไม่ได้มอง คุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรา เราเลยสนามบินหรือยังไม่เลยสนามบิน หรือว่าเราบินอยู่ตรงไหนกันแน่ นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะ เขาจะ มันมีขนหมานะ ปกติเขาจะ จะมีกฎนะครับว่าถ้ามองไม่เห็นสนามบินเนี่ย บินลงมาต่ำขนาดนี้ แล้วยังมองไม่เห็นสนามบินเนี่ย ให้ยกเลิก ยกเลิกการลงนะครับ บิน บินกลับไปใหม่ ขึ้น บินขึ้นแล้ววนกลับมาลงใหม่ ต้อง คุณต้องมองเห็นสนามบินตามกฎนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้ามันเป็นในราชการสงครามหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งมัน มันจำเป็นต้องลง มันก็ ก็ต้อง ต้องดูมาตรวัดแล้วก็ลุ้นกันเอาเองอะนะ ทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยาก แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ควรจะต้อง ก็ควรจะทำตามกฎนะครับ <laughs> ก็แต่ว่าก็นักบินเนี่ยก็จะไม่ชอบค่อยไม่ค่อยชอบทำตามกฎนะครับ นักบินเนี่ยเขาจะมีอัตตากันนะครับ อัตตาก็อีโก้นะ เขาจะมีอัตตากันว่ากูเก่งกูทำนั่นได้นี่ได้ ก็ ก็ตายกันมาเยอะนะครับ หรือพาคนอื่นไปตายก็เยอะนะครับ เนี่ยอีตานักบินเนี่ยก็ ก็ ดูมาตรวัดแล้วก็ลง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 มา มันก็ มันก็เกือบจะได้แล้วครับ จนถึงวินาทีสุดท้ายครับ อีตานักบินมันเกิดสติแตกครับ คือ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่าตัวเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะเลยสนามบินหรือ เลย เลยไอ้ ไอ้ทางวิ่งอะนะ หรือเราถึงทางวิ่งหรือยัง หรือเราเลยไปแล้ว เขาก็เลยบอกให้เปิดม่านครับ ซึ่งเนี่ยคือวินาทีสุดท้ายครับ ถ้าเขาไม่เปิดม่านนะครับ เขามีความมั่นใจใจเขานิ่งมากๆนะ เขามั่นใจนะ เขาก็จะลงจอดได้ครับ แต่พอเขาให้เปิดม่านเนี่ย มัน มันทำให้เขาสับสนครับ พอเขาสับสนเนี่ย เขาก็คิดว่าไม่ ไม่ลงไม่ได้ ซึ่งจริงๆมันลงได้นะ เขาคิดว่ามันลงไม่ได้ มัน มันไม่น่าจะเหลือระยะพอ เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการว่าจะลง จะ จะยกเลิกการลงจอดครับ แต่ระยะมันต่ำเกินไปแล้ว มันต่ำกว่าขีด ขีดจำกัดของ คือเขาจะมีกฎนะครับว่าถ้าระยะมันต่ำกว่านี้ คุณคุณจะยกเลิกไม่ได้แล้วจะยกเลิกการลงจอดไม่ได้แล้วนี่มันต่ำเกินไปแล้วแต่เขาก็ยกเลิกเพราะเขาสติแตกไงครับเฮ้ยไม่ได้หรอกลงไม่ได้หรอกก็ตกใจคือหลอกตัวแบบมัน หลอกตัวเองอะ ว่ามันลงไม่ได้ ก็ ถ้ามันลงไม่ได้นี่เขาทำยังไงครับ ก็ยกเลิกวิธียกเลิกทำไงครับก็ ดันคันเร่งไปสุดนะครับเร่งเครื่องเต็มที่นะ แล้วก็เชิดหัวขึ้นนะเชิดหัวขึ้นก็ดึงเข้ามานะครับ ดึงไอเนี่ยไอ ไอพวงมาลัยมันนะอ่ะถ้าเป็นเครื่องบินนั่นก็ดึงไอ้นี่เข้ามา แต่ว่ามันไม่ทันครับ มัน มัน มันไม่ทันอ่ะคือเครื่องเจ็ตเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเร่งมันจะเร่งเครื่องได้ได้เร็วนะ ถ้าถ้าคุณเคยขับเครื่องเจ็ตเนี่ยจะทราบว่ามันไม่ใช่ว่ามันเร่งเครื่องได้เร็วนะครับพอคุณดันไปเนี่ยมันจะเหมือนเทอร์โบอ่ะเหมือนเทอร์โบรอรอรอ boost อ่ะมันไม่มันไม่ไม่ใช่ว่ามัน boost มันติดเร็วปื๊ดนะคุณดันไปเนี่ย อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องขับไล่มันมันมักจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะคันเร่ง แต่ว่าถ้าเป็นไอ้เครื่องเครื่องเครื่องโดยสารเนี่ยคนคนขับอ่ะนักบินอ่ะกัปตันอ่ะมันจะอยู่นั่งซ้ายครับไอ้คันเร่งมันมักจะอยู่ฝั่งขวา เพื่อที่ว่าไอ้ไอ้ผู้ช่วยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะอ่า คือต่อให้คุณดันไปเนี่ยถ้าถ้ามันไม่มีเวลาเนี่ยคุณดันไปมันก็เครื่องมันก็พยายามจะเร่งนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะตอบสนองช้าเนี่ยแหละครับถ้าเขาพยายาม พยายามที่จะลง เขาจะลงสำเร็จนะครับ แต่นี่เขาไปตัดสินใจแบบเหมือนรถจะออกจากคุณจะออกจากซอยแล้วคุณแบบออกดีไม่ออกดีออกดีไม่ออกดีแม่งเลยชนเลยนะครับ ถ้าเขาตัดสินใจออกปุ๊บไปเลยมันก็ไม่ชนหรือเขาไม่ออกเลยมันก็ไม่ชนแต่นี่เขาออกดีไม่ออกดีออกดีไม่ออกดีจนมันมันโครมเขาให้กับพื้นนะครับ เนื่องจากว่าเขาใจไม่นิ่งนะ ถ้าเขาตัดสินใจจะลงลงแบบ แน่นอนเนี่ย ไม่ไม่พยายามที่จะบินขึ้นไม่พยายามที่จะยกเลิกการลงเนี่ยเขาก็จะสามารถลงได้โดยที่เครื่องบินอาจจะ กระแทกแรงนิดนึงหรือว่าอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่เนี่ยพอเขาพยายามที่จะแก้ปัญหาพยายามที่จะจะยกเลิกการลงจอดเนี่ย มันก็เลยกระแทกแรงนะ ก็ผลก็คือรู้สึกนักบินจะรอดนะครับนักบินแล้วก็ ผู้ช่วยแล้วก็อะไรพวกนี้รอดนะแต่ว่าไอ้ผู้โดยสารตายไปแปดสิบกว่าคนนะครับก็โคตรซวยเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยมามาตาย ไอ้ไอ้วิศวกรการบินเนี่ยไอ้ช่างเครื่องเนี่ยมันด่าแบบด่าตั้งแต่ที่มันมันคุยกันแล้วอะว่าเอ้ยนายเชื่อเปล่าว่าเราลงจอดได้โดยไม่ต้องดู ดูไม่ต้องใช้สายตาเราดูแต่มาตรวัดอะไรแบบเนี้ย ไอ้ผู้ช่วยมันก็ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ช่วยบอกเอ้ยไม่เชื่อทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยไอ้วิศวกรมันก็บอกว่าเฮ้ยนายอย่าเล่นอะไรบ้าๆบอๆนะเว้ย แล้วพอมันไปปิดม่านเนี่ย ไอ้ไอ้วิศวกรมันก็ด่าแบบว่าเฮ้ยนายทำอะไรอ่ะบ้าบอนะนี่มันบ้าไปแล้วมันเรามีผู้โดยสารนะผู้โดยสารเป็นสิบเลยนะ มันตายนะเว้ยเราก็จะตายไปด้วยนะ จนแบบความเร็วไอ้ระดับความสูงมันค่อยๆลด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 ลงมานะเพราะว่าเขาจะลงไง ไอ้วิศวกรมันก็ด่าแบบว่าเปิดม่านเลยไปเปิดม่านเลยมึงเล่นบ้าอะไรวะ ตายกันหมดนะแบบเนี้ย เนี่ยครับ มันมีอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับคือคนเราเนี่ยบางทีกัปตันเนี่ยใจเขาอาจจะนิ่งในระดับหนึ่งนะถ้าเขาขับอยู่คนเดียวหรือขับอยู่กับไอ้นักบินผู้ช่วยเนี่ยเขาเขาใจเขาอาจจะนิ่งในระดับหนึ่งแต่พอมันมีความกดดันจากไอ้วิศวกรเนี่ยมาคอยคอยแบบพูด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 อยู่นั่นแหละ สติมันแตกครับ นะ มันสับสนมันเฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไง ก็แต่แต่ไอ้วิศวกรเขาก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่ามันก็นั่นแหละมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่นกัน เออเอาชีวิตคนอื่นมามาเล่นน่ะนะครับอ่า ไอ้เรื่องเรื่องขับเครื่องบินเนี่ยผมก็จะจะบอกว่า มันก็มีเรื่องเรื่องบ้าๆบอๆแบบเนี้ยเยอะมากนะ ถ้าถ้าคุณสนใจดูดูไอ้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินตกเนี่ย มันมีแบบว่า เล่นกัน เฮ้ยเครื่องบินเรา เราบินขึ้นไปได้ได้สูงสุดแค่ไหนวะเราลองบินขึ้นไปดูดิ แม่งก็บิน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 ขึ้นไปเว้ย แล้วก็ สุดท้ายเครื่องบินมันก็บินมันก็มันก็เสียการเสียเสียแรงยกนะครับเพราะข้างบนอากาศมันบางมากเครื่องยนต์มันก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ร่วงลงมาแล้วก็แก้ปัญหากันไม่ได้ ก็ตกตายครับหรือ หรือแบบ ก็เห็นอยู่นะครับว่าว่ามันลงจอดไม่ได้อะแม่งก็จะลงอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะ ขี้เกียจบินบินวนมาลงใหม่อ่ะ คือที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่าถ้าถ้าคุณลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันมันเรามองไม่เห็นสนามบินเนี่ยคุณจะต้องยกเลิกแล้วบินกลับมาวนใหม่ แต่แต่ไอ้นักบินเนี่ยมันจะขี้เกียจครับ มันก็บอกว่าเออลุ้นลุ้นเอาละกันส่วนมากจะเป็นแบบนี้ คือมันไม่ใช่แค่นัก ไอ้คนขับเครื่องบินเครื่องบินส่วนตัวนะ แม้แต่นักบินโดยสารเนี่ยเครื่องบินโดยสารเนี่ยก็มักจะเป็นแบบนี้ครับคือขี้เกียจ คือเป็นผมผมก็ขี้เกียจไงเหมือนคุณถอยรถเข้าบ้านอย่างเงี้ยคุณก็ขี้เกียจบางทีแบบ เอ้ยมันก็คงได้แหละมันก็คงได้แหละแต่บางทีมันก็ไปเฉี่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่เครื่องบินมันเฉี่ยวมันก็ไม่ได้ว่าแค่สีถลอกนะ อะไรอย่างเงี้ยเออ คือ จะบอกว่า ไอ้นักบินเนี่ยแม่งน่ากลัวมากครับคือคุณอย่าไปไว้ใจ ว่ามันจะไม่ทำอะไรบ้าๆบอๆสติมันจะดีนะมันพร้อมที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆแล้วสติมันก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ ก็ ก็เนี่ยตกตกกันน่ะ มันก็อีแบบเนี้ย หรืออย่าง ที่บินไปชนภูเขาอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนอะ ส่วนมากคือ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อมาตรวัด ว่า เชื่อตัวเองมากกว่า ไม่จริงมาตรวัดผิด เฮ้ย มันมาตรวัดมันจะผิดได้ไง มาตรวัดมันมีตั้งสองตัวนะเว้ย มันจะผิดทั้งสองตัวเลยเหรอ หรือบางคนก็แบบเชื่อมาตรวัดเกินไป หรืออะไรก็มี มันแบบนักบินเนี่ยผมว่าสตินะ ยังไม่สู้คนขับรถเมล์สายแปดเลย เออ คือแม่งโคตร โคตรแบบ งี่เง่าอ่ะ เป็น เป็น เป็นสิ่งที่ผมแบบ คือสัมผัสมากับตัวเองแล้วไงว่าคนขับเครื่องบินเนี่ย ส่วนมากมันจะสติไม่ค่อยดีครับ มันจะชอบเล่นอะไรบ้าๆบอๆที่ไม่ควรจะทำอ่ะ เออ ก็ ก็นั่นแหละนะครับ ก็แล้วเราจะทำยังไงครับ จะไม่ขึ้นเครื่องบินเหรอ ก็ ก็คงไม่ได้นะ ถ้าเราต้องขึ้นเครื่องบินมันก็ต้องขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่ก็ ก็ทำใจไว้นะครับ มัน มัน มันมี มันพร้อมที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆได้เสมอแหละครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปหวยมันจะไปออกที่ใครอะนะ <coughs> แล้วเวลา เวลาที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยยอมรับหรอกครับว่านักบินสติไม่ค่อยดี เพราะว่าสายการบินมันจะเสียหายนะ ว่าไปรับนักบินบ้าๆบอๆแบบนี้มาได้ยังไง อ้าว ก็ คลิปนี้เอาประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ